อ่ะสวัสดีครับ วันพฤหัสบดีนะครับผมตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมนะครับ ขายกันอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ มีทุก วัน พฤหัส และวัน โลจักบาทครับเนี่ย
เก้าบาทลูก
เอาสองโลร้อยได้ปะ บ่เดี๋ยวจังขึ้นมาครับซะ
โลจักบาท
ไปเดินต่อครับ แต่สะอ่อน ทางเข้มกับมี ซื้อแล้วครับ <laughs> ยังในเฮ็ดนะครับ มีเบิร์ดตัวอย่าง แนวคนหลายครับผม โอ้โห คนเยอะมากครับ สุดยอดเลย
เก้าบาทจ้า
อืมเก้าบาท อึ๊บ โอ้ ไปไม่ได้เลยครับ <laughs> คนหลาย คนหลาย อ่ะ เราเครื่องบนแล้วกัน โอ้ยโดนไปเดินยากครับตรงนั้น ไปตรงนี้ เราจะมองหาไข่ปลานะครับ ตลาดนัดไทยลาวนะครับ เดินทุลักทุเลนะครับ ถือกล้องไปด้วย ซื้อของไปด้วยครับ แล้วก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม้ก่อไฟครับ
นี่ละบ้า มันบ่แม่นหม่องมันอยู่เฮียนจักเทื่อ เอามันมีหม่องนั่ง หม่องเจ้า เอาหม่องเจ้าใครได้มันบ่มีหม่องทำผู้นั่นแหย่ผู้นี่แหย่แล้วก็ไปแล้ว แม่น่ะที่นั่งนอกแล้วแบบ
อันนี้เผือก เผือกเล็กนะครับ ติ่งเผือกนะครับ
อ้าวเดี๋ยวใดก็ขายคะแนนคนชื่อ ไทยผู้ไทย
นี่กระปูครับ เขียด กบ
ตัวละสิบสองบาทแม่ สิบสองบาท
เผือกน้อยครับ โคตรหลายครับ หนาวครับ อากาศหนาวครับ สายมาก็จะอากาศ อุ่นขึ้นนะครับ ช่วงเช้ายังหนาวอยู่นะครับ ไปครับ นี่แหละครับบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆตลาดลาวนะครับ
แล้วโลละร้อยสี่สิบ
กระปูก็มี ดูครับ
น้อยน้ำเต่าขายลูกสาม
ของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดครับ อะโวคาโดแอปเปิ้ล ลูกพลับหอยเดือ มีมดครับ แล้วก็จะมี รถสำล้อให้บริการเหมือนเดิมครับ เนี่ยเราเดินออกมา ออกจากจุดจุดที่คนเยอะๆแล้วนะครับ เราจะเดินไปดูเกาลักนะครับ ดูซิโลเท่าไหร่ มากันนี่โลจักบาท
โลหกสิบจ้า
ว่า เอาสองโลครับ เกาลักครับมันพันใหญ่ <laughs> แต่จริงๆอยากได้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเราซื้อเกาลักสองโลนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ นี่ครับมีทุกอย่างเลยพริกสดๆ เนี่ยได้ของเยอะแยะเลยครับ แล้วกระปูพี่น้อง
โลจะบาทเนี่ยนะ
เหี่ยว ไปครับ ไปกันครับ มีกล้วยมีของเยอะแยะครับผม แล้วก็จะเดินกลับกัน เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว ครับ
หรือว่าท่านจะโทรสั่งซื้อ
ไปครับ
หมายเลขโทรศัพท์
เราจะไปที่จอดรถแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่นะครับ ตลาดนัดไทยลาวครับสวัสดีครับผม
สามเก้าหนึ่งสาม